เจ้าด้วน ต่อไปนี้ก็จะเอาเรื่องผีมาคุยให้ฟัง สำหรับเรื่องผีนี้รู้สึกว่าเป็นปัญหาใหญ่ ทั้งนี้ก็เพราะว่าบรรดาคนที่เกิดมาในโลก คนที่เห็นผีก็มี คนที่ไม่เห็นผีก็มี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคำว่าผี ก็จัดว่าเป็นอธิสมานกาย คือว่ามีร่างกายที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ในเมื่อมีใครเห็นผีแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าคนบางคนหรือหลายคนไม่เชื่อ เมื่อเขาไม่เชื่อแล้ว คนที่เล่าให้ฟังก็ไม่สามารถจะหยิบยกเอามาให้ดูได้ เพราะผีไม่ใช่วัตถุ คำว่าอธิสมานกาย ในที่นี้ก็หมายความว่า กายที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อ แต่ถ้าจะเห็นก็ได้ 1. เมื่อผีแสดงกายให้ปรากฏ คือต้องการจะให้เห็นจึงจะเห็นได้ หรือว่า 2. ในเมื่อบุคคลผู้นั้นสามารถสร้างทิพยจักษุญาณให้ปรากฏจึงจะเห็นได้ ฉะนั้นเรื่องผีนี้จะมีใครเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็เป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้ แล้วก็จะไปตั้งกฎตั้งเกณฑ์ให้คนนั้นเชื่อ คนนี้เชื่อก็ไม่ได้ เว้นไว้แต่ท่านทั้งหลายที่ได้ประสบมาเอง สำหรับผู้เล่านี้ก็เหมือนกัน ในสมัยก่อนเขาพูดกันถึงเรื่องผีก็สงสัย จะถือว่าไม่เชื่อก็ไม่ได้ เพราะเคยกลัวผี ในสมัยที่กลัวผีนั้น ไม่เคยเห็นผีเลย แต่ก็กลัวผี ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเขาลือกันว่า ผีนี่น่ะ มีสภาพดุร้าย มีความน่ากลัวอยู่มาก อาการที่แสดงออกต่างๆ รู้สึกว่าน่ากลัวจัด ก็เลยกลัวผี กลัวทั้งๆที่ไม่เคยเห็นผี แล้วในกาลต่อมาก็กลายเป็นคนเห็นผี เห็นได้ในตอนไหน ความจริงในตอนนั้นไม่เคยเจริญพระกรรมฐาน ไม่เคยได้ทิพยจักขุญาณ แต่ก็พบผีผู้เป็นอาจารย์รายแรก ทำให้เชื่อว่าผีมีจริง ผีรายนี้ต้องเชื่อว่าเป็นรายใหญ่ ท่านอาจารย์ใหญ่รายนี้ให้นามว่าเจ้าด้วน คือว่าเป็นผีหัวไม่มี หัวขาด เจ้าด้วนนี้ประวัติของเขาจะเป็นมายังไง ในสมัยที่เป็นมนุษย์ ผู้เล่าก็ไม่เคยทราบประวัติเหมือนกัน แล้วก็ไม่ทราบว่าเจ้าด้วนนี้ตายตั้งแต่เมื่อไหร่ มาทราบเอาตอนสมัยที่เป็นรุ่นหนุ่มขึ้นมา อายุ 16-17 ตอนนั้นอยู่ที่อำเภอตลิ่งชัน จังหวัดธนบุรี สมัยหนุ่มๆก็ชอบเที่ยวไปตามประสาของคนหนุ่ม แต่ความจริงจะว่าเป็นนักเจ้าชู้ไปเที่ยวบ้านสาวๆนี่มันก็ไม่เชิง ตามปกติก็ชอบไปเที่ยวบ้านท่านผู้ใหญ่ ไปหาเพื่อนคุยกันแบบสนุกๆ ตามประสาของคนไม่เคยติดเหล้าเมายา เมื่อไปแล้วก็กลับไม่เกินเวลาที่ยายกับแม่สั่งว่าต้องกลับเวลาเท่าไหร่ ก็ต้องกลับเวลาเท่านั้น ถ้ากลับเกินเวลาก็แสดงว่าวันนั้นถูกฟังเทศน์ จะต้องฟังเทศน์กันมหาราช คือบ่นกันเป็นการใหญ่ เกรงว่าท่านแม่ท่านยายจะเหนื่อย หรือว่ารำคาญท่านบ่นก็ไม่ทราบ เลยไม่ยอมกลับผิดเวลา ส่วนใหญ่ก็กลับก่อนเวลาเล็กน้อย ทีนี้มาว่ากันถึงคุณด้วน หรือท่านอาจารย์ด้วน อาจารย์ที่สอนให้รู้จักผี ท่านมีสำนักอยู่ที่วัดป่าช้าเรไร สำหรับวัดเรไรนี้ก็อยู่หน้าสถานีตำรวจตลิ่งชัน ข้างคลองบางละมาด คืนหนึ่งเดินไปที่สะพาน เดือนหงายจัด พอเดินไปถึงสะพานข้ามคลอง ก็พบผู้ชายคนหนึ่ง รู้ว่าเป็นผู้ชาย เดินสวนทางมา ในตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตว่าหัวไม่มี พอถึงสะพานก็พบกันพอดี มองไปอีกทีก็ปรากฏว่าพ่อเจ้าประคุณไม่มีหัว แกก็มายืนขวางหน้า เราก็มองไปมองมาว่าแกจะมีอาวุธหรือเปล่า แกก็ไม่มีอาวุธ สำหรับผู้เล่ามีปืนพกหนึ่งกระบอก กับมีดดาบอีกหนึ่งเล่ม เพราะว่าตำบลนั้นเป็นตำบลนักเลง ถ้าใครไม่มีอาวุธก็ถือว่าเย่อหยิ่ง ดีไม่ดีก็ถูกไล่ตีไล่ฟัน ถ้าถือมีดถือปืนแล้วก็ เขาถือว่าคนนั้นขี้ขลาด เขาไม่ทำ เขาว่าอย่างนั้น ก็เป็นอันว่าเมื่อเห็นแกไม่มีอาวุธ ก็ถามว่าจะไปไหน แกไม่มีปาก แกก็เลยไม่พูด ทำโคลงตัวไปโคลงตัวมา ก็เลยรู้ว่าเจ้าด้วนแน่ เพราะว่าผู้ใหญ่บอกไว้แล้วว่า เจ้าด้วนนี้มันเคยแผลงฤทธิ์บ่อยๆ แต่ว่าอาการแผลงฤทธิ์ของเจ้าด้วนนั้นไม่เคยทำให้ใครกลัว นอกจากว่า 1. รับอาสานำเดินไปในระหว่างป่าช้า ทางนั้นผ่านไปในป่าช้าวัดเรไร เป็นสวนแล้วมีต้นไม้ครึ้ม ระหว่างที่เดินเข้าไปตามทางนั้น ถ้าไม่มีไฟฉายก็มองไม่เห็นทาง เมื่อทราบว่าเจ้าด้วนแน่แล้ว ก็เลยบอกว่า พี่ด้วนช่วยนำทางทีเถอะนะ ไอ้ทางเนี่ยมันก็มืด ฉันมองไม่เห็น ช่วยนำทางไปข้างหน้า ฉันกลัวผีอื่นมันจะมาหลอก พี่ด้วนนำทางทีได้ไหม เขาก็ผงกตัวของเขาแสดงว่ายอมรับและจะนำทาง แล้วเขาก็หันหลังเดินไปทางวัดเรไร เดินออกหน้าไป ผู้เล่าก็เดินตามหลัง พอเข้าถึงสุมทุมพุ่มไม้ ในเวลากลางคืนมันมืด แต่ก็น่าอัศจรรย์เมื่อเจ้าด้วนนำทางรู้สึกว่าเห็นทางลางๆคล้ายเดือนหงาย แสงเดือนน้อยๆพอเห็นกันถนัด เจ้าด้วนก็นำทางไปส่งถึงปลายสวน หมดเขตที่มืดก็หมดเขตของป่าช้า แล้วก็สั่งเขาว่าพี่ด้วนเวลาประมาณ3 ทุ่มฉันจะกลับมาพี่ด้วนคอยรับด้วยนะ ถ้าพี่ด้วนมารับแล้วก็เวลาฉันกลับฉันจะซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ เจ้าด้วนนี่ชอบก๋วยเตี๋ยวผัดหรือข้าวผัด เป็นอันว่าเวลาขากลับก็พบว่าเจ้าด้วนยืนรอรับอยู่ แล้วก็นำทางมาส่งถึงกลางสะพาน เพราะว่าเดือนหงายเห็นทางถนัด ก็เลยสั่งว่าพี่ด้วนยืนคอยอยู่แถวนี้เถอะนะ ประเดี๋ยวฉันจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวผัดมาให้ เพราะว่าหน้าวัดช่างเหล็กหรือสถานีตำรวจตลิ่งชันก็มีร้านขายอาหาร พอซื้อมาแล้วก็ให้นายด้วน เป็นอันว่าจะไปเที่ยวผ่านทางนี้แล้วก็ คนสมัยนั้นที่เป็นหนุ่มและคนแก่ประมาณปีพ.ศ. 2470 เศษๆความจริงตาด้วนแกมีอายุก่อนนั้น ทุกคนรู้จักนายด้วนได้ดีแล้วมีคราวหนึ่งนายด้วนแกแผลงฤทธิ์พิเศษ คือว่ามีคนหนึ่งชื่อป้าครามผู้เล่าเรียกแกว่าอย่างนั้น แกพายเรือไปตอนเช้ามืดไปขายมะพร้าวทุกวัน รับมะพร้าวจากชาวสวนแล้วก็ไปขายที่หน้าวัดช่างเหล็กหรือหน้าวัดเรไร เพราะว่าบรรดาเรือค้ามารอซื้อที่นั่น เช้ามืดวันหนึ่งเมื่อแกผ่านหน้าวัดเรไร หรือปากคลองบางละมาดจะออกไปวัดเรไร จะออกคลองอีกคลองหนึ่งเขาเรียกว่าคลองชักพระ พอผ่านสะพานไปก็ปรากฏว่าเรือแกวิ่งถอยหลัง แกหันหลังมาดูก็พบว่าเจ้าด้วนนั่งอยู่ข้างตลิ่ง มันทำมือยาวมากดึงท้ายเรือแกไว้ พอเรือมาถึงตลิ่งชันมันก็ปล่อย แกก็พายเรือออกไป พอถึงกลางคลองเจ้าด้วนมันก็ดึงกลับมาอีกแกก็ร้องเอะอะโวยวายบอกเจ้าด้วนเอ็งจะมาแกล้งข้าทำไม เอ็งน่ะดีแต่มาแกล้งข้าประเดี๋ยวข้าไปขายของไม่ทันของมันจะเสียนะข้าจะขาดทุน เอาอย่างนี้นะเอ็งอย่ามัวมานั่งแกล้งข้าเลย เอ็งช่วยข้าขาย ถ้าหากว่าเอ็งช่วยข้าขายหมดได้กำไรดีแล้วก็ ข้าจะซื้อข้าวผัดมาให้ เพราะว่าเอ็งชอบข้าวผัดใช่ไหม เจ้าด้วนก็พยักตัวแล้วก็ปล่อยไป แล้วเจ้าด้วนก็หายไปกับตา แกก็พายเรือออกไปจอดอยู่คลองชักพระหน้าวัดช่างเหล็ก ถึงเวลาเช้าก็พอดีเรือซื้อของเขามา มีเรือขายมะพร้าวหลายสิบลำที่นำมะพร้าวออกไปจากสวน แต่ว่าเรือที่ซื้อมะพร้าวทุกลำมีความต้องการเรือลำนี้มาก มาถึงก็ตรงรี่เข้ามาให้ราคาสูง เป็นอันว่าป้าครามก็ขายมะพร้าวได้รวดเร็ว แล้วก็ขายหมดเป็นรายแรกแต่เช้าตรู่ ตามปกติแกต้องขายถึงเวลา10 โมงหรือ 11 โมงจึงจะหมด เมื่อขายของหมดก็คิดว่านี่คงเป็นอานุภาพของเจ้าด้วน จึงได้แวะซื้อข้าวผัดมา พอถึงหน้าวัดเรไรก็ไปวางไว้ที่ตอไม้ต้นมะม่วง คือตอมะม่วงเขาถูกฟัน ตัดลงมาเหลือตอประมาณ1 เมตร ก็ไปวางไว้ที่นั่น แล้วเรียกเจ้าด้วนมา ว่าด้วนเอ้ย มากินข้าวผัดนะลูก แล้วพรุ่งนี้ช่วยกันขายใหม่นะ ถ้าเอ็งช่วยข้าขายทุกวัน ข้าจะเลี้ยงทุกวัน นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ปรากฏว่า ป้าครามขายมะพร้าวได้ดี แล้วก็ต้องซื้อข้าวผัดมาให้เจ้าด้วนกินทุกวัน นี่เป็นเรื่องตอนหนึ่งของอานุภาพของเจ้าด้วน แล้วก็มีอีกตอนหนึ่ง เพื่อนของผู้เล่าพายเรือไปหน้าวัดเรไร ผ่านสำนักงานเจ้าด้วน เจ้าด้วนแกก็ดึงเรือกลับ กลางคืนเหมือนกัน รายนั้นเมื่อเห็นเจ้าด้วนดึงเรือกลับมาถึงตลิ่ง เขาก็ปล่อยมือแล้วก็ดันเรือออกมาอีก เจ้าด้วนก็ดึงเข้าไปอีก เพื่อนผู้เล่าคนนี้ขี้โมโห เลยเอามีดฟันปับเข้าให้ บอกเอ้าไอ้ด้วนแขนขาดละมึง เท่านั้นแหละ พอพายเรือต่อไป ท่านเจ้าประคุณด้วนก็เดินเลาะตลิ่งไปร้องตะโกนว่า ต่อทีต่อที แกฟันแขนข้าขาด แขนข้ารุ่งริ่งแล้ว ต่อให้ทีเหอะ ข้าไม่มีแขนข้าจะทำยังไง มันก็เดินตามไป เจ้านั่นอดรำคาญไม่ไหว ก็แวะไปที่ตลิ่ง เอาหญ้ามาผูกติดกันเข้า บอกอ้าวเจ้าด้วน ข้าต่อแขนให้เองแล้ว แขนขาดอีกข้างก็แย่นะสิ ก็เป็นอันว่าเจ้าด้วนก็ไม่รบกวนแล้วคราวนี้ แต่ว่าเรื่องราวของเจ้าด้วนมีมาก นำมาเล่าให้ฟังเพียงแค่นี้ เพราะว่านี่เป็นเรื่องผีอาจารย์ สำหรับผู้เล่าน่าจะเรียกว่าอาจารย์ เพราะอาจารย์ด้วนได้สอนให้ผู้เล่ารู้จักผีเป็นรายแรก แล้วก็เป็นผีใจดี แทนที่จะเป็นผีดุร้ายน่ากลัว มีลีลาหลอกหลอนให้กลัวด้วยอาการต่างๆ มาพบคุณด้วนแล้ว ต่างคนต่างพากันสรรเสริญว่า ผีคุณด้วนนี้เป็นผีที่ดีจริงๆ เป็นอันว่าเรื่องผีผู้เล่าเชื่อตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แต่ว่าสำหรับท่านผู้ฟังหรือท่านผู้อ่านหนังสือ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าใครทั้งหมด ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถพบได้ด้วยตนเอง ก็เป็นการเชื่อยากเหลือเกิน การเชื่อโดยเขาพูด แต่ยังไม่พบ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอธิโมกขศรัทธา น้อมใจเชื่อ ดีเหมือนกัน แต่ว่าดีน้อยไป ทีนี้เรื่องผีจะพบจะเห็นได้ก็แสนยาก ถ้าผีเขาไม่ต้องการให้เห็น บางรายคนรักตายไป จะเป็นพ่อหรือแม่ หรือสามี บุตรธิดาก็ตาม อยากจะเห็นอยากจะพบ คนตายไปแล้วมีความสุขหรือความทุกข์ แต่ทว่าถ้าผีมาพบเข้าจริงๆ ก็เกิดความกลัว ก่อนหน้าที่จะมาพูดให้ฟังนี้ก็เหมือนกัน ระยะการไม่นาน มีนายทหาร2คน พร้อมด้วยเพื่อนที่เป็นพลเรือนอีก1คน นั่งรถไปทางจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อจะไปกินเลี้ยงกัน ก็มีรถอีกคันหนึ่ง นั่งมาทั้งหมด6คน รถคันนี้รู้สึกว่าจะเมาทั้งคัน วิ่งสายไปมาตลอดทาง พอมาถึงรถของคณะนายทหารทั้ง3คน รถก็ยางแตก รถถลาเข้าชนรถทหาร เป็นอันว่ารถที่นายทหารนั่งกันมา3คน และฝ่ายพลเรือนคันนั้นอีก6คน ทั้งหมดตายพร้อมกัน เมื่อสามีตายหรือว่าพ่อตาย บรรดาภรรยาและลูกก็มาหาผู้เล่า บอกว่าคิดถึงเขาอยากจะเห็น อยากจะรู้ว่าเขามีความสุขหรือความทุกข์ แต่ว่าเวลาที่คิดถึงก็ปรากฏว่าบางครั้งก็ได้กลิ่นตัว ไม่ใช่กลิ่นสางของคนที่ตาย แล้วบางครั้งก็ฝันเห็น แล้วแกว่ายังไง ทั้งๆที่แกอยากเห็นเขา แกบอกว่าเกิดความกลัว มารายงานบอกว่ากรุณาติดต่อกับเขาทีเถอะ ว่าอย่าให้เห็นอีกเลย ถ้ามาก็มาเงียบๆ อย่าให้พบเลย เพราะกลัว นี่เรื่องของคนเป็นอย่างนี้ อยากรู้ว่าคนตายไปไหน มีความสุขหรือความทุกข์ เวลาไม่เห็นก็บ่นว่าไม่มาหา แต่พอมาหาให้พบเข้าก็เกิดความกลัว เป็นเรื่องของคนที่สามารถจะพบได้ เพราะผีแสดงให้พบ แต่ว่าเรื่องนี้ผู้เล่าไม่กะไม่เกณฑ์ให้ทุกคนเป็นคนเห็นผี นอกจากว่าท่านผู้รับฟังหรือท่านที่ต้องการจะเห็น ถ้าเจริญพระกรรมฐานเข้าถึงพระอุปจารญาณ แล้วก็ฝึกอุปจารสมาธินั้นให้เป็นทิพยจักขุญาณเท่านี้แหละ ถ้าหากว่าท่านต้องการจะเห็นผีได้เมื่อไหร่ ก็คงจะเห็นได้สมความปรารถนา เอาล่ะ สำหรับเรื่องผีเจ้าด้วนก็มีเพียงเท่านี้